เทคนิคสุดทึ่งให้คนวิ่งไล่ตามคุณ ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ และคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ เทคนิคนี้ครับคือจงเป็นนักบำบัดวัยเด็กเขานะครับ จงเป็นนักบำบัดวัยเด็กของเขานะครับ เทคนิคนี้นะครับเป็นหนึ่งในเทคนิคของในคอร์สสะกดจิตแฟนให้ไล่ล่าเรา เป็นเทคนิคที่เรียกว่า reeling นะครับทั้งหมดมีอยู่ 4 เทคนิคนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคของ reeling นะครับใน 4 เทคนิคเนาะนะครับโดยการที่เรานะครับจงเป็นนักบำบัดวัยเด็กของเขาครับเพราะจิตใต้สำนึกจะเป็นตัวที่บงการชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา จิตใต้สำนึกจะรวบรวมความทรงจำทุกอย่าง โดยเฉพาะในวัยเด็กของเรานะครับ ดังนั้นนะครับเวลาเราขาดอะไรในวัยเด็ก โดนดูถูกอะไรในวัยเด็ก โดนเหยียบย่ำอะไรในวัยเด็ก ความเจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่ในวัยเด็ก มันจะส่งผลถึงเวลาวิธีคิดในการที่เรานะครับโตมาเป็นผู้ใหญ่นะครับ ตัวอย่างเช่น บางคนไม่มีแฟนสมัยในวัยเรียน แต่พอโตขึ้นมาครับปรากฏว่าเริ่มกลายเป็นคนเจ้าชู้คุยหลายคนทุกอย่างนะครับเกิดจากวัยเด็กทั้งหมดนะครับเกิดจากปมวัยเด็กทั้งหมดครับทุกคนบนโลกนี้ครับถูกขับเคลื่อนจากปมวัยเด็ก จากการที่โดนกระทำในวัยเด็กครับดังนั้นนะครับเราเองนะครับต้องพยายามเข้าสู่จิตใต้สำนึกของเขาให้ได้นะครับนี่คือหัวใจสำคัญของความรู้สึกของคนนะครับนี่คือหัวใจสำคัญของความรู้สึกของคนครับคุณควบคุมจิตใต้สำนึกคนได้นะครับคุณก็สามารถที่จะควบคุมคนได้นะอีกรอบนะครับถ้าคุณสามารถควบคุมจิตใต้สำนึกของคนได้ คุณก็สามารถควบคุมเขาได้ครับเพราะฉะนั้นครับให้คุณนะครับพยายามถามเรื่องราวในวัยเด็กของเขานะครับถามเรื่องราวในวัยเด็กของเขาถามความเจ็บปวดขาดแคลนว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วบอกว่าเราเข้าใจนะครับถามความเจ็บปวดขาดแคลนในวัยเด็กของเขาแล้วบอกว่าเราเข้าใจครับเช่นคุณเจอแบบเนี้ยคุณเจอแบบเนี้ยฉันเข้าใจเธอเลยถ้าเป็นฉันตอนนั้นน่ะฉันไม่เธอตอนนั้นน่ะฉันก็อาจจะอยู่ไม่ได้เลยก็ได้นะครับคือทำเหมือนเข้าใจสุดๆนะครับคือทำเหมือนแบบเข้าใจสุดๆแล้วพยายามปิดปมในใจเขานะครับแล้วพยายามปิดปมในใจเขาเช่นซื้อของเล่นให้นะครับหรือถ้าเกิดตอนเด็กๆพ่อแม่เขาไม่เคยกอดเลยนะครับให้คุณกอดเขาบ่อยๆนะครับให้คุณกอดเขาบ่อยๆแบบนี้เป็นต้นนะคือหานะครับจุดเจ็บของเขานะครับบอกเขาว่าเราเข้าใจแล้วตอบปิดปมในใจของเขานะครับแล้วปิดปมในใจของเขาคราวนี้ครับมันจะเป็นการกระตุ้นสารออกซิโทซินซึ่งเป็นสารแห่งความผูกพันอย่างหนักนะครับเวลาคุณไปกระตุ้นแบบนี้นะครับไม่ว่าเขาจะขาดแคลนอะไรนะครับให้คุณพยายามปิดปมนั้นนะครับไม่ว่าจะขาดแคลนอะไรให้คุณพยายามปิดปมนั้นคือพยายามถามเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดคือพยายามถามเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดครับแล้วทำตัวเป็นนักบำบัดแล้วทำตัวเป็นนักบำบัดครับสิ่งนี้นะครับมันจะกระตุ้นออกซิโทซินสิ่งนี้จะกระตุ้นออกซิโทซินหรือสารแห่งความผูกพันดังนั้นนะครับวันนี้อยากให้ใครไล่ล่าคุณนะครับคุณจงทำตัวเป็นนักบำบัดในวัยเด็กของเขานะครับเป็นจิตวิทยาชั้นสูงนะครับอันนี้นะครับจงทำตัวเป็นนักบำบัดในวัยเด็กของเขาและมันจะทำให้เขาผูกพันแล้วก็อยากจะไล่ตามคุณมากขึ้นครับสำหรับเทคนิคทั้งหมดนะครับครูมีสอนอยู่ในคอร์สสะกดจิตให้แฟนไล่ล่าเราตอนนี้เปิดคอร์สแล้วนะครับสอนลงครบทุก EP แล้วนะครับใครสนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับสะกดจิตแฟนให้ไล่ตามเรานะครับเปลี่ยนแฟนให้เป็นผู้ไล่นะครับไม่ใช่เราเป็นผู้ตามเขานะแต่ให้เขาเป็นคนไล่ล่าเราแทนครับและสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ